เท่มาก พุ่งดิอุ้ยโดนถีบ โดนถีบบ้างอะ ยิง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  โดนมาโดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันครับทุกคน ปิ้วเรียบร้อยโอ้ยโดนเงี้ยว โดนดิโดนยังไงก็โดนเนี่ยอะ มาครับผม มา เปี้ยงก่อแตกครับผมทุกคนมา คู่แรกของเรายิงก่อนเลยยิงเป็นโปย ช่วยหน่อย เด้งแล้วทีนึงตุ้ม โอ้งเรียบร้อยครับผม ทีมแรกเราก็ชนะไปนะครับผมโดยที่เอสปิดบัญชีดำนะครับผม โอเคไปเจอคู่ที่2กันทุกคน คู่ที่